เอาละครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผม KINGNONKD Channel กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผมก็คลิปนี้เราก็จะมารีวิวผ้าคลุมของทางของ CCG นั่นเองนะครับผมก็วันนี้ผมจะมารีวิวด้วยนะครับผมแล้วก็จะมาสอนเอาผ้าคลุมด้วยนะครับก็มียูทูบเบอร์เนี่ยทำหลายคนเยอะแล้วนะครับทุกคนว่าบอกว่าพี่รีวิวอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาสอนเอาด้วยนะครับผมแล้วก็รีวิวด้วยนะครับเป็น2คลิปในคลิปเดียวนะครับผมโอเคก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์ครบ100ไลค์กันด้วยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยก็ฝากกดติดตามแล้วฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมถ้าใครกดแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยผมไปกันเลยโอเคนะครับผมก็มาต่อแล้วนะครับผมก็คลิปนี้เราก็จะมารีวิวผ้าคลุมดำนั่นเองนะครับผมก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน โคตรเท่เลยอ่ะนะครับผมทุกคนก็น่าจะเห็นว่าผมมาเซ็นเซอร์ชื่อทุกอย่างเลยนะครับผมเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนก็วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเอาผ้าคลุมนั่นเองนะครับผมแบบว่าคือเอาง่ายคือที่จริงอ่ะไอ้กลุ่มเขาอ่ะไม่ให้สอนเอาผ้าคลุมนะทุกคนแต่ว่าสำหรับคนที่อยากได้จริงๆนะครับผมก็จะทำคลิปนี้ให้นะครับก็ผมขออนุญาตเซ็นเซอร์ทุกอย่างเลยนะครับผมโอเคก็การรีวิวนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวเลยนะครับโอเคก็เมื่อก่อนนะครับผมทำคลิปไปละ1คลิปนะครับก็คือรีวิวผ้าคลุมเนาะของ CCG นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับแต่อันนี้น่าเป็นรุ่น2นะครับทุกคนนะครับรุ่นแรกเนี่ยมันจะเป็นสีขาวใช่ไหมทุกคนเป็นสีขาวนะครับผมแล้วก็เขียนว่า CCG นะครับผมแล้วก็เขียนเป็นรูปนกนะครับสำหรับใครที่รู้ว่าตานกเนี่ยมันคือตาอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้กันได้เลยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยไม่รู้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมแต่ว่ารุ่นที่2เนี่ยมันจะเป็นสีดำไว้ทุกคนดูดิ ดูดิทุกคนโคตรเฟี้ยวนะครับผมดูดิ โคตรเท่เลยนะครับก็สำหรับคนที่อยากได้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันเลยนะครับผมไปเดี๋ยวผมจะสอนเอาเลยนะครับผมไป โอเคนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็เข้า Discord ของ CCG มานะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เนี่ยเอาไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมก็คลิปเนี้ยคือถ้าคนอยากได้จริงๆนะครับต้องเก่งภาษาอังกฤษเลยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยไม่เก่งนะครับผมบอกเลยนะครับทุกคนก็ถ้าผมอะไรพูดอะไรผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอเคก็ทุกคนก็เข้า Discord มาเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมทุกคนก็จะเห็นแบบมีห้องหลายห้องมากๆเลยนะครับทุกคนก็เข้ามาตรงนี้นะครับนี่เลยคือกฎทุกอย่างนะครับวิธีการได้ไอ้ผ้าคลุมเมื่อกี้ที่ผมรีวิวไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่เลยนะครับข้อความทุกอย่างอยู่นี่หมดแล้วส่วนตัวผมเนี่ยขอไม่อนุญาตแปลนะครับผมสำหรับคนที่แบบได้ผ้าคลุมไปแล้วนะครับผมบอกเลยว่าหนึ่งอย่างผมเตือนเลยบอกว่า อย่าไปฆ่าใครมั่วนะครับผมคนที่ได้ไอ้ผ้าคลุมนี้ไปนะครับอย่าไปฆ่าคนอื่นมั่วนะครับผมแล้วก็อย่างที่สองเลยฆ่าแต่กูลนะครับผมห้ามฆ่า CCG นั่นเองนะครับคลิปนี้นะครับผมที่ผม ทำไปนะครับก็คือ1เลยรีวิวผ้าคลุมดำนะครับผมแล้วอย่างที่2ก็คือสอนเอาผ้าคลุมเนาะก็ประมาณนี้แหละนะครับทุกคนก็ถ้าใครอยากได้ผ้าคลุมเนี่ยก็เข้า Discord นี้มาเลยนะครับ Discord นี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชอบเนี่ยฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับคนละไลค์เนาะจนถึง100ไลค์ 1,000 ไลค์ก็ได้นะครับทุกคนโอเคสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่เนี่ยก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้กันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผม
I just wanna rollie, rollie, rollie with a dapper ranch. I already got some designer to hold on my pants. I just want some ice on my wrist so I look better when I dance. Have you looking at it, put you in a trance.